เรื่อยๆเรื่อยๆทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ใช่
อืม
ก็รู้สึกว่ามารู้สึกอีกทีก็คือแบบเราก็คุยสนิทกันไปแล้วคนอื่นก็จะสนิทแต่ว่า ก็เราจะเป็นคู่เราที่สนิทมากที่สุดนะครับ
อืม
ด้วยความที่ก่อนเข้าบ้านเนี่ยมันจะมีการเดินสายครับ
ครับ
แล้วเราก็เริ่มจากการฟังเพลงเฮ้ยเพลงคล้ายๆกันเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วพอเข้าบ้านไปก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางครั้งความคิดเบนซ์มันก็แบบก็ตรงกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เบนซ์ก็เป็นคนที่
อืม
คือให้คำแนะนำได้ดีมากครับก็เลยสนิทกัน
อืม อ๋อคงจะเป็นแบบว่ามีอะไรคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
ก็เลยสนิทกันง่ายนิดนึง
ใช่
นะ <laughs> ได้
แต่ใบหน้ายังคล้ายกันเลยครับ
<laughs> นะแฟนคลับก็ให้ฉายาว่าริวจินะคู่หูริวจิ
แต่ว่ามีบางคนก็เดินมาแล้วก็มาทักผมว่าอุ้ยเป็นไงเบนซ์สบายดีไหมลูก
ฮะ
ไม่ใช่นะครับผมมาริวนะครับ
หน้าคล้ายกันจำผิดใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> นะ คาดหวังไงฮะตอนที่เข้ามาอยู่ในบ้านเหลือ12คนสุดท้ายคาดหวังไงฮะว่าจะต้องผ่านไปเหลือ4คนสุดท้ายนะคาดหวังหรือเปล่าฮะ
จริงๆช่วงแรกๆบอกเลยคาดหวังครับก็คืออยากเข้าไปถึง final
อืม
เลยเพราะว่า สำหรับเบนเนี่ยเบนคิดว่าการเข้าไปถึง final เนี่ยมันเหมือนกับก็เป็นเครื่องการันตีเรา ระดับหนึ่งเพราะว่า ในการแข่งขัน AF เขาใช้การโหวตใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามีคนโหวตให้เราไปเนี่ยแสดงว่าเราชนะใจคนมากครับตอนแรกๆเนี่ยหวังเลยบอกเลยแต่ว่าหลังจากที่ถูกโหวตออกไปแล้ว
ครับ อืม
ครับรอบนึงแต่ว่าโดนช่วยคงวเนี่ยช่วย
<laughs>
save เอาไว้เนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับแค่รู้สึกว่าเราต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดแค่นั้นครับ
อืม ครับ
ครับ
นะจนในที่สุดก็สามารถผ่านมาได้
ใช่ครับ
<laughs> นะ สำหรับ ผู้ที่ผ่านมาเหลือ4คนสุดท้ายมี2หนุ่มริวจิตรงนี้แล้วก็มีแม็กที่ได้ชนะเลิศใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับ
อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ละ
พี่โบ๊ทครับ
นะครับก็ผ่านมา4คนนะครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงสำหรับการได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง ไม่ใช่เพราะใคร
ดีใจมากครับที่เพราะว่าตอนนั้นน่ะริวเนี่ยก็ชอบแต่งเพลงอยู่แล้วในบ้านแล้วก็เบนซ์เนี่ยเขาก็จะเล่นเล่นเปียโนเล่นคีย์บอร์ดเนี้ยก็คือ
อืม อืม
ก็จะช่วยกันทำเพลงนะแล้วก็แต่งเพลงมาแล้วก็ร้องด้วยกันเลยด้วยกันก็เคยพูดกันอยู่ว่าอยากแบบออกซิงเกิลคู่เนาะมันจะดีมากเลยเนาะอะไรเงี้ยถ้าเราออกซิงเกิลคู่แล้วก็ไม่คิดว่าพอออกมาจะได้ทำจริงๆครับรู้สึกยินดีและดีใจมาก
ครับ เพลงนี้แต่งเองใช่ไหม
ๆ
เป็นร่วมกับพี่ปุ้ยครับเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
ใช่ครับ ทั้งเบนและมาริวช่วยกันทำแล้วก็พี่ปุ้ยเนี่ยเป็นคนไกด์เพลงมาอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อครับนะฮะบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ฟังเพลงนี้เนื้อหาเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับบอกถึงอะไรเอ่ย
คุณเบนว่าไงฮะ
เนื้อหาเพลงนี้นะครับ
อืม
เบน มันเป็นเพลงที่แบบว่า เอาไปเคลียร์ดีกว่าคือสมมติว่าถ้าใครมีปัญหากำลังมีปัญหาความรักอยู่แบบว่าไม่ชัดเจนคือแบบเฮ้ยจะเอายังไงดีจะเลิกไม่เลิกแต่แบบทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับเอาเพลงนี้ไปเคลียร์ได้เลย
อืม ครับ อืม
ใช่ครับ
ครับผม
ไม่ใช่เพราะใครเพราะเธอหรือฉัน
ไม่ใช่เพราะใครครับพี่คือแบบมันเหมือนอารมณ์
ไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้นครับ
เออ
แบบว่าเอือมจนไม่ไหวแล้วขี้เกียจจะต้องมานั่งหาแล้วว่าเพราะใครนึกออกไหม
อืม อืม
เฮ้ย
ครับ
อืม
ใจเย็นดิใจเย็นอารมณ์ขึ้นตลอดเลย
อืม
ก็เลยว่าเอ้ยงั้นก็จบกันแบบนี้เลยดีกว่าไม่ต้องรู้ว่าใครผิดอย่างเงี้ยพี่
อืม
ครับผม
เออมีประสบการณ์จริงจากใครหรือเปล่าเนี่ย
จากคนพูดหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มีประสบการณ์จริงไหมไม่ครับผมดูละครเยอะ
เออ ดูก่อนเยอะใช่ไหม
เขาใช้ inner ข้างในครับ
อืมครับครับนะฮะยากไหมสำหรับการทำงานนะฮะในแต่ละขั้นตอน
มันเป็นเพลงที่เราแบบพอได้ฟังปุ๊บแล้วยิ่งรู้ว่าได้ร้องคู่กันเนี่ยมันยิ่งชอบแล้วมันก็รักครับถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากนะครับจริงๆไม่ยากเลยเพราะว่าเราก็ได้ช่วยแต่งช่วยเขียนเนื้อช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันรู้สึกกับสนุกซะมากกว่าครับในการทำงาน
อืม ครับนะฮะเป็นซิงเกิลแรกด้วยนะก็คงตื่นเต้นนะทำให้ดีที่สุดกันแล้วกัน
ใช่ครับ
<laughs> เรื่องราวของ MV เพลงตอนนี้ MV มีแต่ lyric ใช่ไหม
ครับผมตอนนี้
ใช่ครับ
ยังไงก็
MV ก็ใกล้จะออกแล้วครับประมาณต้นเดือนหน้าครับ
ใช่ครับ
ยังไงก็ไปหัดร้องกันก่อนกันแล้วกันนะ
ครับเพลงไม่ยากครับร้องง่ายๆสบาย
<laughs> นะทาง YouTube ครับนะฮะก็ ติดตาม Official เร็วๆนี้
ๆอ่า
ประมาณเดือนหน้าใช่ไหม
ใช่ครับประมาณเดือนหน้าใช่ครับ
ใช่ครับต้นเดือนเลยครับ
ต้นเดือนนะครับก็ติดตามได้ทาง Facebook ก็ไปทาง YouTube นะก็ไปลอง
ครับผม
หัดร้องเพลงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับนะฮะไม่ใช่เพราะใคร มาริโอเบนนะครับ
ก็มีช่องทางการติดตามด้วยนะครับพี่
อ่าฮะ
ครับก็สำหรับเพลงมาริวเบนจิไม่ใช่เพราะใครนะครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้ดอกจัน429
ครับ
244 12 ขอโทษครับดอกจัน492
ครับ
244 192ครับ
อ่าฮะ
ครับ
นะก็ดาวน์โหลดได้เลยทั้งเพลงเต็มริงโทนนะก็ดาวน์โหลดได้นะครับ มีเกมนะฮะให้แฟนคลับได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ครับ
ของมีโปสเตอร์แล้วก็มีซีดีแล้วมีพร้อมลายเซ็นของริวจินะ
ครับ
ผมก็รอชื่อเลยครับจับชื่อมาพวกผมก็เซ็นให้เลย
เดี๋ยว
ใช่อันนี้รออยู่
เดี๋ยวผมประกาศรายชื่อก่อนกันแล้วกันเนาะ
ครับผม
เป็นเอาเป็นว่าชื่อ Facebook ก็แล้วกันเพราะว่าเขาส่ง Facebook มานะ <laughs> Facebook เนี่ยมี3ท่านนะฮะที่ผมจับมาแล้วนะครับนะคุณ PK Poco ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะ PK แล้วก็ Poco POKKO นะฮะแล้วก็ท่านต่อไปคุณน้องน้ำนะฮะน่าจะใช่นะภาษาอังกฤษนะน้องนะ
ชื่ออะไรนะครับพี่คุณน้องน้ำเลยเหรอครับ
ชื่อข้างหน้าน้องนะ NONG น้องแล้วก็ข้างหลัง NAM น่าจะเป็นน้องน้ำนะ <laughs> ถ้าผิดต้องขอไปด้วยนะแล้วก็ท่านต่อไปครับ คุณภัทรพร
ภาษาไทยเหรือครับพี่หรือว่า
ภาษาอังกฤษหมดเลยฮะภัทรพร แจ้งข่าวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยังไงเดี๋ยวให้ผมให้ทีมงานติดต่อกลับไปอีกครั้งก็แล้วกันนะ
ครับผมก็ยินดีด้วยแล้ว
อ่าครับผม
นะครับ
กันครับ
ครับผม
ฝากติดตามเราไปนานๆนะครับผมเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
ครับ
เซ็นให้เลยครับ
นี่แล้วมีอีกข่าวหนึ่งครับที่จะฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากเจอพวกเรานะครับตัวเป็นๆนะครับคอนเสิร์ตคู่จิ้นนะครับผมก็จะมีมาริวเป็นแล้วก็มีเต๋าคชาเอมน้ำแล้วก็ไบเนสนะครับคอนเสิร์ตจัดที่ทันเดอร์โดมวันที่18มิถุนายนนี้นะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ
ครับผมซื้อบัตรได้ที่ออริเกตทุกสาขานะครับผมหรือ
ครับผม
อืม
เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
ใช่แล้วก็บัตรราคา 1,500 บาท 2,500 บาท 3,500 บาทและ 5,000 บาทครับผม
อืมนะก็ใครสนใจแฟนคลับ อย่าพลาดนะ18มิถุนาเดือนหน้าเนาะไม่ใช่อีก 2 เดือนสิเนาะอีก2เดือนนะครับนะฮะก็ไปซื้อบัตรได้ที่
จะเสียดาย
All Ticket เลยใช่ไหม
ผม
ใช่ครับออทิเกตเซเว่นทุกสาขาเลยครับ
เซเว่น ก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากงานเพลงด้วยนะดาวน์โหลดกันได้นะดอกจัน492 244 129นะครับ
29ครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าจะมีเสียงพอไหวไหมสำหรับการ ร้องท่อนฮุกให้เราฟังสดๆได้ใช่ไหม
ได้ครับยินดี
ขอน้ำอุ่นนะ
<laughs> เอาแกไหมเต็มที่เลยอ่ะพร้อมไหม
โอเคครับ
ครับผม
ได้เลยครับ
ท่อนฮุกเลยนะครับ
อ่ะฮะ
ไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องหาเหตุผลแค่มองตากันก็รู้แก่ใจ
ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืนบอกลาและจบกันไป
อะไรที่ดีก็เก็บ
อะไรไม่ดีก็โยน ทิ้งไป
ครับผม
โอเค
สุดยอดเลยนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
นะ
ครับ
<laughs> มีคำถามจากแฟนคลับมาถามนิดนึง
ครับ
นะฮะเขาถามว่าอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ คำถามที่แฟนคลับเขาฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะบังเอิญหายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะ
ครับ
คำถามที่แฟนคลับฝากเอาไว้นะครับ
ถ้าทางจะเยอะเลยนะเนี่ยพี่
ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ <laughs> แต่เยอะมากคงไม่ทันนะเวลาน้อยนะช่วงนี้ คำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถามประมาณว่า หายไปแล้วหน้าเพจหายครับสักครู่นะครับ
ไลน์พี่ดีเจถามก็ได้ครับผม
ที่อยากรู้อะไรถามได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ
ประมาณว่า ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เจอกันจะรู้สึกยังไงประมาณเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยว
ก็คงรู้สึกอย่างนั้นก็อาจจะ รู้สึกแปลกนิดนึงเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เข้าบ้านนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็คงต้องใช้ชีวิตปกติแหละ
อืม
คืออาจจะรู้สึกแค่แบบรู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องใช้ชีวิตดำเนินปกติไปต่างคนต่างทำงานไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
จริงๆมันก็แบบบางทีมีโอกาสไม่ได้เจอกันบางทีก็บ่อยนะครับแต่ว่าจะใช้เป็นการโทรหากันคุยไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นะฮะ ก็โอเคประมาณนั้นบังเอิญโพสต์นั้นมันหายไปแล้วนะที่มีแฟนคลับถามเข้ามานะฮะผมจำประมาณนี้แหละ
ฮัลโหลครับ
<laughs> คงแซวเล่นนะครับยังไงเดี๋ยวให้ริวจินะฮะฝากผลงานกับ แฟนเพลงแฟนคลับด้วยอ่ะเชิญเลยครับ
ครับ
โอเคงั้นขอแบบอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมฝากซิงเกิลด้วยแล้วกันเนาะไม่ใช่เพราะใครนะครับผม
อือฮึ
ครับ
ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 492 244 129 แล้วกดโทรออกนะครับผมหรือจะสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่
ครับ
True Music Application นะครับหรือว่าทาง iTunes Application ได้ครับผม
ใช่ครับแล้วก็มีที่กำลังจะ on air ตอนนี้นะครับก็มีซีรีส์เกาะ
ครับ
อือฮึ
คนกล้าเกมล่าฝันครับผมแล้วก็
ครับผมอันนี้ เล่น12คนเลย
ใช่ครับแล้วก็มีคอนเสิร์ต Virgin Fin Concert นะครับผม
อือฮึ
ก็จะจัดวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับที่
ครับผม
อืม
Thunder Dome บัตรราคา
ครับ
1,500 บาท 2,500 บาท 3,500 บาท และ 5,000 บาทครับ
ครับผม
ครับนะก็วันนี้ขอบคุณสำหรับ มาเรียวกับเบนด้วยที่มาคุยกันตรงนี้นะครับ
ได้เลยครับ
ครับ
นะ
ยินดีมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วไงก็ขอบคุณชาวราชบุรีด้วย
ชาวไนท์ ชาวราชบุรีครับผม
ครับนะ
แฟนๆชาว Nice Radio นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณนะโอกาสหน้าเจอกันนะ
ครับ
<laughs> สวัสดีครับ นี่คือมาริวกับเบนนะครับนะสอง